สรุปตลาดหุ้นไทยประจำวันที่ 25 มิถุนายน SET Index ฟื้นตัวมาทดสอบแนวต้าน 1,100 หลังจากทดสอบแนวรับ 1,060 1,055 แล้วไม่หลุด ทำให้โครงสร้างของตัว SET Index มีโอกาสเกิดรูปแบบ Double Bottom คาดหวังการฟื้นตัวไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ 1,150 แล้วก็ 1,200 จุด วันนี้จับตามติของปปช.ว่าจะมีการส่งคำร้องของสวในการพิจารณาคดีนายกเกี่ยวกับการประพฤติผิดร้ายแรงในกรณีคลิปหลุด หากมีการส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ อาจจะทำให้นายกเนี่ยต้องเว้นวรรคทางการเมืองเพื่อรอการพิจารณาคดี ตรงนั้นจะทำให้ SET Index มีโอกาสย่อและปรับฐานลงไปทดสอบแนวรับที่ 1,080 หุ้นแนะนำทางเทคนิค ตัวแรกก็คือตัวของมิ้นสัญญาณฟื้นตัวเกิดขึ้นหลังจากที่ราคาหุ้นมิ้นปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับของกรอบแนวโน้มขาลง เราคาดว่าราคาหุ้นมิ้นน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ 24 บาท แนะนำซื้อตัวของมิ้นโดยมีแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 23 แล้วก็ 22.7 แต่หากราคาหุ้นปรับตัวลดลงต่ำกว่า 22.20 ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อตัวของมิ้นออกไปก่อน อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ CRC ราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัว หลังจากที่ราคาหุ้นปรับตัวลดลงทำจุดต่ำสุดใหม่ต่อเนื่อง เราคาดว่าราคาหุ้นของ CRC น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ 18 แล้วก็ 18.5 แนะนำซื้อตัวของ CRC ที่แนวรับบริเวณ 17 บาท แต่หากราคาหุ้นปรับตัวลดลงต่ำกว่า 16.50 ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อตัวของ CRC ออกไปก่อน S50 M25 ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 720 เราแนะนำให้ take profit หรือขายทำกำไรสถานะรอง เนื่องจากแนวต้านที่ระดับ 720 เป็นแนวต้านสำคัญและมีโอกาสที่จะย่อหรือปรับฐานลงไปทดสอบแนวรับที่ 710 แล้วก็ 700 แต่หากตัวของ S50 M25 ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือระดับ 720 ได้ต่อเนื่อง จะมีแนวต้านถัดไปที่ 740 เราแนะนำให้ลองในตัวของ S50 U25 นะครับ หากมีการเบรกแนวต้านที่ระดับ 715 ขึ้นไปยืนได้อย่างแข็งแกร่ง ตรงนั้นจะทำให้ S50 U25 มีโอกาสขึ้นต่อไปที่ 735 ถึง 740 และมีจุด stop loss หากย้อนกลับลงไปต่ำกว่า 710 สำหรับ S50 U25 ควร stop loss สถานะลองออกแล้วเปลี่ยนเป็นการ open short ราคาทองคำปรับตัวลดลงทดสอบแนวรับสำคัญนะครับที่บริเวณ 3,300 หลังจากหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันที่ระดับ 3,330 ลงไป เราคาดว่าแนวโน้มของราคาทองคำยังมีโอกาสลงต่อไปทดสอบแนวรับถัดไปที่ 3,250 หรือลึกกว่านั้นก็ 3,180 จะเป็นแนวรับสำคัญ ยังคงแนะนำให้ Open Short ในตัวของ GO U25 โดยมีแนวต้านที่ระดับ 3,370 หากทะลุผ่าน 3,390 ลงขึ้นไป ควร stop loss สถานะ short ออกไปก่อน แต่หากไม่ผ่าน 3,370 แล้วมีการย่อลง แนวโน้มของตัว GO U25 จะมีโอกาสลงไปทดสอบแนวรับที่ 3,300 หรือ 3,250 เป็นแนวรับสำคัญสำหรับการย่อลงของตัว GO U25 นักลงทุนสามารถติดตามข้อมูลทั้งหมดผ่านช่องทางของ CGS International ได้ทุกช่องทาง